วันนี้นะคะมากันแบบว่าชิลๆนะคะ วันนี้ไม่ได้สอนใช้งานโปรแกรมอะไรยากเลยนะคะ แต่จะมาบอกลูกเล่นค่ะสำหรับอาจารย์ที่จัดการเรียนการสอนออนไลน์อยู่แล้วนะคะ เนื่องจากว่าอ้อมไปอ่านมานะคะ แล้วก็มีอาจารย์มาแนะนำว่าเอ้ยอาจารย์ใช้เทคนิคนี้นะคะ ในการเรียนการสอนในชั้นเรียนนะคะ แล้วมันสนุกด้วยนะคะ แล้วเด็กๆชอบด้วยนะ อ้อมเลยจะมาแนะนำนะคะ มันเป็นตัวโปรแกรมง่ายๆนะคะ เอาไว้คั่นระหว่างการเรียนนะ การเรียนออนไลน์จะได้สนุกขึ้น แล้วก็มีสีสันเพิ่มมากขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวอ้อมให้ดูตัวอย่างนะคะ เป็นอย่างนี้นั่นเอง มันก็คือนะคะการใส่ชื่อของเด็กเข้าไปเนาะเด็กที่อยู่ในคลาสออนไลน์ของอาจารย์ทั้งหมดนั่นแหละนะคะ ใส่ชื่อเข้าไปแล้วก็เหมือนกับหมุนวงล้อค่ะ สุ่มเรียกชื่อนั่นแหละนะ แล้วตอบคำถามเนาะถามความคิดเห็นอ้าวนี่ยังอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆมันก็สนุกนะคะ อาจารย์อยากจะให้ลองเอาไปปรับใช้ในการเรียนการสอนในชั้นเรียนของอาจารย์กันดูนะคะ สนุกดีนะคะ ตัวนี้นะคะมันเล่นผ่านตัวเว็บไซต์นะคะ ชื่อว่าเว็บนะคะ Wheel of Name นะคะ ก็คือ เป็นวงล้อรายชื่อนั่นแหละนะคะ เอาไว้หมุนนะคะ อันนี้นึกถึงสมัยอดีตเลยเนาะที่เราเวลาไปเล่นเกมเนาะกดมาได้เบอร์1เบอร์2เบอร์3นะคะ ได้ขนมกี่ชิ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ย้อนวัยนิดนึง เกมนี้เด็กชอบนะคะ สนุกดีนะ แล้วลองเอาไปปรับดูนะคะ ไปใช้แทรกนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนของอาจารย์ได้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าวิธีการใช้งานนะ มันใช้งานยังไงได้นะคะ
เข้ามาดูวิธีการเล่นกันนะคะ ตัวเกมตัวนี้นะคะมาเล่นผ่านตัวเว็บไซต์นะ ก็คืออาจารย์เข้าไปที่เว็บนี้นะคะ มันก็จะให้อาจารย์สามารถสร้างกงล้อนี่เอาหมุนให้ดูนะคะ ชื่อใครเอ่ย มาแล้วผู้โชคดีของเรานะคะตบมือ <laughs> อันนี้นะคะก็คือเอาไว้ใช้เรียกชื่อเด็กได้นะคะ เวลาอยู่ในห้องนะคะว่าวิธีการสร้างกงล้อเราใส่ชื่อเนี่ยมันทำได้ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ นี่ ถ้าเกิดว่าเข้ามาที่หน้าเว็บนะคะนี่เนาะทีเนี้ยค่ะ มันก็จะมีตัวกงล้อเป็นตัวอย่างนะคะ ขึ้นมาให้นะคะ ให้อาจารย์สมัครสมาชิกก่อนเนาะสมาชิกมันสมัครฟรีนะคะ พอสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะเข้ามาเห็นหน้ากงล้อเหมือนของอ้อมอันนี้เนาะอ่ะทีนี้นะคะ วิธีการนะ เราสามารถที่จะสร้างกงล้อใหม่ของเราได้เลยนะคะอันนี้อ้อมสร้างไว้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันใหม่พร้อม ๆ กันนะคะ วิธีนะ อาจารย์ไปที่คำว่า new ค่ะ พอ new เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะขึ้นตัวอย่างมา ชื่อตัวอย่างมาสีตัวอย่างมาให้นะคะ วิธีการเพิ่มชื่อนะคะ ใส่ชื่อเด็กเข้าไปนะ สมมุตินักศึกษาไม่เยอะนะคะอ้อมก็ใส่ชื่ออ้อมเองนะคะ อ้อม ภาษาไทยก็ได้นะคะเดี๋ยวอ้อมใส่ภาษาไทย โอเคได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะอาจารย์ตรงนี้เดี๋ยวอ้อมซูมให้อาจารย์ดูนะคะนี่ตรงนี้เลยเนาะได้ทั้งไทยทั้งอังกฤษนะคะแล้วทีเนี้ยค่ะนอกจากใส่ชื่อแล้วนะคะอาจารย์ขาตรงชื่อตรงนี้นอกจากเราพิมพ์เองแล้วนะคะเราสามารถที่จะ Copy มาวางได้ด้วยสมมุติว่าอาจารย์ให้เด็กนะคะล็อกอินเข้ามาใน ล็อกอินเข้ามาเช็คชื่อเนาะผ่านตัว Google Sheet หรือผ่านอะไรก็ได้นะคะหรือจะมีไฟล์ Excel อยู่นะคะนี่สมมุติอ้อมมีไฟล์ Excel ตรงนี้นะคะอ้อม Copy ชื่อเลย Copy ชื่อจากไฟล์ Excel นะคะแล้วมาใส่ที่วงล้อของเราได้เลยสมมติอ้อมลบอันนี้ทิ้งเนาะ อ้อมก็เพจนะคะคลิกขวาง่ายๆคลิกขวาแล้วก็เพจให้ดูนี่ชื่อมันก็มาเหมือนกันนะคะก็คือถ้ามีชื่อเยอะๆอาจารย์ Copy ชื่อเด็กนะคะหรือว่าให้เด็กนะคะ เช็คชื่อแล้วก็ Copy ชื่อเด็กมาใส่ได้เลยนะคะว่าใครอยู่ใครไม่อยู่สามารถซอสตามรันตามตัวอักษรได้ด้วยนะคะและนอกจากใส่ชื่อนะคะข้อดีสามารถที่จะใส่รูปได้ด้วยนะคะนี่ตัวนี้นะคะนี่เมื่อกี้เราใส่ชื่อใช่ไหมคราวนี้เราใส่รูปนะคะเรากด add image พอกด add image ใช่ไหมคะ มันก็จะมาขึ้นให้เราเลือกรูปเนาะ add image เสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเลือกรูปกันนะคะ เดี๋ยวอ้อมเลือกรูปก่อน นี่อ้อมมีรูปการ์ตูนอยู่นะคะสมมุติอ้อมใส่รูปการ์ตูนก็คือรูปเด็กเนาะใส่เข้าไป เลือกไปเลยนะคะได้กี่รูปก็ได้นะแล้วก็กด open นะคะปึ้ง นี่มันมาขึ้นมาเป็นรูปขึ้นให้เห็นไหมคะนี่ ชัดๆเลยเห็นไหมคะ มีทั้งชื่อก็มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะมีทั้งรูปด้วยจะใส่รูปแทนตัวเด็กก็ได้นะคะ น่ารักเนาะ <laughs> ชอบมากเลยนะคะไอ้ตรงใส่รูปเนี่ยมันน่ารักดีนะคะแล้วก็สามารถที่จะเล่นนี่เราทดสอบเล่นนะคะทดสอบเล่นได้ ตึ้ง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  ออกมาที่รูปนี้ คนที่อยู่ในรูปนี้สามารถตอบนะคะเรียกตอบได้เนาะมันลุ้นดีนะคะดีมันเหมือนกับไม่ใช่คำถามใคร คำข้อนี้ ไม่ได้เหมือนกับว่าถามไปข้อนี้ใครตอบอะไรแล้วเงียบนะคะอันนี้เราสุ่มเลยเรียกชื่อตอบเลยนะคะรู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลาในการจัดการเรียนการสอนเนาะแม้แต่อาจารย์ก็ตื่นเต้นเด็กก็ตื่นเต้นแหละนะคะ ต่อไปนะคะก็คือ ตรงมุมนี้นะคะเราสามารถที่จะเพิ่มชื่อได้นะคะใส่รูปได้เนอะได้ทั้งไทยทั้งอังกฤษด้วยนะคะแล้วก็ข้อต่อมานะคะ สามารถลองเล่นได้นะคะลองกดลองเล่นได้นะคะชื่อมาครบไหมรูปมาครบไหมนะคะคราวนี้นะคะเดี๋ยวอ้อมจะสอนนะคะเรื่องการ setting เนาะ มาดูนะคะเรื่องการ setting นะคะ อาจารย์สามารถ customize นะคะตัวนี้ กดเมนูนี้นะคะ แล้วก็ตั้งแต่อันแรกเลยนะคะต้องคือเราสามารถเลือกเสียงได้ด้วยเสียงเพลงบรรเลงนะคะ ตอนที่เราทำการหมุนวงล้อเนอะเราจะเอาเพลงอะไรบรรเลงนะคะเขาก็มี sound มาให้เลือกนะคะ แล้วก็ตัว spin time อะค่ะ คือตัวนี้ค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าจะให้หมุนกี่วินะคะ เมื่อกี้หมุนน้อยไป 10 วิเราจะเลื่อนลงมา หรือเราจะหมุนแป๊บเดียว 5 วิก็พอนะคะ ไม่ให้เสียเวลานะคะ ตัว spin time ตัวนี้เลื่อนได้เลยนะคะ เลือกได้ ถ้าเวลานานๆนะคะ มันก็ลุ้นกันนานหน่อยเนอะ เด็กก็ลุ้นเอ้ยเมื่อไหร่จะถึงสักทีนะคะ มันก็ช่วยกันแบบว่าลุ้นอาจารย์นะคะ แล้วก็ตัวโฟกัสของนักเรียนจะมาอยู่ที่จอของอาจารย์ด้วยนะคะ ข้างล่างนะคะก็คือตัว max number of name นะคะ ก็คือตัว name ตัวนี้เราใส่รายชื่อเด็กได้ถึงกี่คนนะคะ อาจารย์ดูสิคะ โปรแกรมฟรีอีกต่างหากนะคะ ใส่รายชื่อเด็กได้ถึง 500 คน อันนี้เหมาะมากเลยนะคะ สมมุติว่าเวลาอาจารย์ไปจัดงานอะไรที่มันใหญ่ๆ งานสัมมนาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่รายชื่อคนเข้าร่วมงานเข้าไปนะคะ แล้วเรามาหมุนวงล้อรับรางวัล เห็นไหมคะ เราไม่ต้องเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องหยิบฉลากมาจับแล้วเนาะ ใช้หมุนวงล้อเอานะคะ น่ารักดีนะ แล้วก็มันเป็นกิมมิคด้วยนะคะ ที่เอาไปใช้เล่นแล้วไม่ให้มันน่าเบื่อนะคะ ช่วยทั้งในด้านการเรียนการสอน การสัมมนา การทำกิจกรรมเล่นเกมจับรางวัลถามตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้การเรียนการสอนออนไลน์ของเราสนุกขึ้นนะคะ จริงๆไอ้ตัวโปรแกรมนี้เอาไปใช้กับออฟไลน์ยังได้เลยนะคะ สนุกดี ต่อไปนะคะ อันนี้ระหว่างที่เรา spin ใช่ไหมคะ คราวนี้ค่ะ หลังจาก spin จะให้มันโชว์ยังไงนะคะ เช่นเมื่อกี้พออ้อม spin ได้ชื่อใช่ไหมคะ อ้อมก็มีเสียงตบมือขึ้นมาเนาะ อาจารย์สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเสียงแบบไหนนะคะ ลองกดแล้วก็เดี๋ยวลองฟังดูก็ได้นะคะ มี animate ไหมนะคะ ให้ตัวมี animate แบบปึ้งฟึ้งไหมระหว่างที่เราได้ผู้ชนะขึ้นมานะคะ เรา auto remove หมายความว่า เวลาเขาโชว์ชื่อขึ้นมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ อ้อมต้องกด remove ชื่อมันถึงจะหายไปเนาะ อันนี้ก็คือเวลาขึ้นชื่อมา 5 วิ ถ้าเราไม่กดชื่อมันก็จะหายไปเอง เราจะ auto ไหมนะคะ display pop up ตัวนี้ก็คือเราใส่ข้อความได้นะคะ คุณคือผู้โชคดี นัก ชื่อต่อไปนี้ให้ตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราใส่ตัว wording ตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็ สามารถที่จะให้เวลาเรา remove ตัว winner ออกไปให้มันมีเสียงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออันนี้เป็นลูกเล่นหลังจากที่เราหมุนกงล้อได้ชื่อผู้ชนะมาแล้วนะคะ แท็บถัดมานะคะ ก็คือแท็บของ color นะคะ ตัวแท็บ color ตัวนี้นะคะ ก็คือ มันมีธีมมาให้นะคะ ว่าอาจารย์อยากได้ธีมแบบไหนนะคะธีมก็คือสีพื้นหลังนะ สีพื้นหลังของสีคนที่อยู่ในวงล้อนั่นเองนะคะ แล้วก็พอสมมติอ้อมเลือกให้ดูนะคะธีมอ้อมเป็น season พอเป็น season เสร็จเขาก็ให้เลือกเลยนะ จะเอาโทนสีประมาณไหนนะคะ อ้อมก็เลือกโทนสีที่เป็นพาสเทลแล้วกันเป็นสปริงนะคะพาสเทลเนี่ย สีตรงนี้ค่ะมันก็จะปรับเปลี่ยนให้เนาะสีของชื่อคนละกัน ชื่อคนที่อยู่ในวงล้ออ่ะมันจะปรับเปลี่ยนให้เป็นโทนเดียวกันนะคะ ให้ดูสวยๆนะคะspring pink มันก็เป็นโทนสีออก pink ขึ้นมานะคะสมมุติอ้อมเลือก spring pink นะ แล้วก็ background ก็คือพื้นหลังนั่นเองนะคะ พื้นหลังของไอ้วงล้อเนี่ยอาจารย์อยากให้เป็นพื้นหลังสีอะไรนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะให้มันชัดๆ เดี๋ยวอ้อมเอาพื้นหลังสีดำ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเลยนะคะ อยากจะเอาสีโทนไหนสีอะไรเนาะต่อมานะคะ เป็นส่วนของ image นะคะ image เนี่ยหมายความว่าในการโชว์รูปอะค่ะ โชว์รูปที่อยู่ในวงล้อของเราอะต้องการโชว์รูปไซส์ขนาดไหนนะคะ จริงๆอ้อมก็แนะนำแค่ไซส์เล็กๆเนาะไม่ XS ก็ S ก็พอนะคะ สมมุติว่าถ้ารายชื่อเราเยอะๆเนาะไซส์มันก็จะย่อลงย่อลงไปเรื่อยๆนะคะพอเราเซตค่าทั้งหมดอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดโอเคได้เลยค่ะ มาเห็นไหมคะ มาแล้วเมื่อกี้อ้อมเลือกอะไรคะพื้นสีดำนะคะ แล้วก็โทนสีเนี่ยเป็นโทนสีพาสเทลนะคะ มันจะเปลี่ยนตรงโทนสีสำหรับอันที่เป็นชื่อนะคะ อันที่เป็นชื่อมันจะมีสีให้นะคะ แต่อันที่เป็นรูปเนี่ยค่ะ มันจะไม่มีสีเปลี่ยนให้นะคะ คราวนี้นะคะ พอได้เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็สามารถลองเล่นดู หมุนหมุนมีเพลง พอมีเพลงเสร็จแล้ว พอได้ผู้ชนะปุ๊บนะคะ เมื่อกี้เราก็เลือกเพลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีปุ้งขึ้นมานะคะ winner นะคะ เนี่ยตรง we have a winner ตัวนี้นะคะ ก็คืออาจารย์สามารถใส่ข้อความได้เลยนะคะ ว่าคนที่เป็น winner เนี้ย เช่น คนนี้ตอบคำถามข้อ 1 คนนี้ตอบคำถามข้อ 2 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเล่นแล้วเนาะ พร้อมเล่นแล้วทำยังไงคะ เราก็กดแชร์ค่ะ จะเซฟไว้ก็ได้นะคะ เวลาอาจารย์ล็อกอินมานะคะ ตัวนี้มันก็ยังเซฟอยู่นะคะ แล้วก็อาจารย์สามารถแชร์นะคะ ส่งไปได้ วิธีการแชร์นะคะกด continue นะคะ มันก็จะถามว่าจะแชร์แบบให้เขาเล่นได้อย่างเดียว หรือจะแชร์แบบให้เขาสามารถ edit ได้หรือว่า copy ได้นะคะ เอาไปใช้เล่นต่อได้นะคะ ก็คือรายวิชา A รายวิชา B เขาเป็นกลุ่มเดียวกัน อาจารย์ก็จะส่งวงล้อเนี่ยไปให้อาจารย์รายวิชา B เอาไปเล่นต่อก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเด็กกลุ่มเดียวกันเนอะไม่ต้องทำอะไรใหม่ อันนี้ก็ได้นะคะ พอ continue เสร็จเรียบร้อยนะคะ เนี่ยมันจะให้ลิงก์มา อาจารย์ก็ copy link นะคะ ตัวนี้นะ พอ copy link เสร็จแล้วนะคะ อาจารย์ส่งลิงก์ไปนะคะ ปลายทางนะคะเขาก็เอาลิงก์ที่อาจารย์ส่งให้เมื่อกี้วาง แล้วก็เปิดขึ้นมา ปึ้ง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  เห็นไหมคะ วงล้อเดียวกันเลยนะคะ ที่ส่งมานะคะ เราก็สามารถที่จะเล่นได้เหมือนกันเลย มันเป็นกิมมิกเนาะเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เอาไปช่วยให้การจัดการเรียนการสอนของอาจารย์นะคะ สนุกขึ้นนะคะ ถ้าท่านไหนนะคะ ยังไม่เหมือนกับสอนไปแล้วน่าเบื่อเนาะเหมือนกับ คิดเองกังวลเองว่าเด็กจะเบื่อหรือเปล่านะคะ หรือคนเรียนที่อยู่ปลายทางจะเบื่อหรือเปล่านะคะ ลองเอาตัวเทคนิคเนี้ยค่ะ ไปลองเล่นดูนะคะ ได้ผลยังไงนะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ
เป็นยังไงคะ หมุนวงล้อกันสนุกเลยใช่ไหมคะอย่าลืมเอาไปใช้นะคะ ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของอาจารย์นะคะ อ้อมคิดว่ามันจะช่วยเพิ่มสีสันให้นะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ อ้อมมีคอร์สออนไลน์กำลังจะเปิดแล้วนะคะ ตอนนี้โอ้โห หัวข้อนี่ยิ่งใส่หัวข้อยิ่งเยอะอ่ะ เพียบเลยนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะคะ inbox มาคุยกันได้นะคะ และอย่าลืมนะคะ เอาวงล้อหมุนๆของเรานี้นะคะ ไปใช้เป็นกิมมิกนะ เอาไปเล่นในการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ของอาจารย์ที่ได้ข่าวว่าจะเปิดเทอมกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เอาละค่ะ อย่าลืมเอาตัวนี้ไปใช้กันนะคะ